เลมอนของหนูอะค่ะ ใช้ตั้งแต่ผิวเลยในการทำไซรัปน้ำในส่วนผสม หนึ่ง ขวดเท่ากับ หนึ่ง ลูกเลย ไม่แต่งสีไม่แต่งกลิ่นไม่ใส่สารกันเสีย สวัสดีค่ะ ชื่อกรธิกา ปานเกิดนะคะ จากแบรนด์ Limon and Me ค่ะ วันนี้จะมานำเสนอผลิตภัณฑ์ที่เป็นน้ำเลมอนเนดค่ะ ก็คือส่วนผสมระหว่างผิวเลมอนและเลมอนคั้นสดค่ะ หนึ่ง ขวดเท่ากับ หนึ่ง ลูกเลยนะคะ แล้วก็ไม่แต่งสีไม่แต่งกลิ่นไม่ใส่สารกันเสียค่ะ ใช้จากเลมอนนำเข้าสายพันธุ์ยูเลกาค่ะ แล้วก็อันเนี้ยอร่อยสดชื่นมากๆเลย อยากให้ทุกคนได้ลองทานดูค่ะ เป็นความเปรี้ยวหวานลงตัวค่ะ ก็เห็นเพจจากใน Facebook ค่ะ ก็สนใจเพราะว่ามันเป็นอะไรที่แบบน่าสนใจมีความยั่งยืน ก็เลยเข้าไปอบรมของ บี ซี จี ค่ะ จากที่เราไม่รู้จัก บี ซี จี เลยหรือว่าเคยเรียนมาบ้าง พอเรียนไปปุ๊บเรารู้สึกว่าสามารถนำมาปรับใช้กับธุรกิจได้ อย่างเช่นอาจารย์หรือวิทยากรเขาจะแนะนำในส่วนของความยั่งยืน การนำไปใช้ Zero Waste หรือว่าการเอ่อแนะนำจากผู้เชี่ยวชาญต่างๆ ในการพัฒนาผลิตภัณฑ์แบรนด์นะคะ ซึ่งต้องบอกว่าแบรนด์ Limon and Me อาจจะเป็นแบรนด์น้องใหม่ แต่ว่าพอได้รับคำแนะนำอะค่ะ ก็ทำให้เราโฟกัสได้ถูกจุดมากขึ้นค่ะ พอเรายังใหม่ปุ๊บเราไม่รู้ว่าเราจะไปช่องทางไหน แล้วก็จะทำยังไงให้คนเรียกว่าเห็นเรามากขึ้น แล้วก็เราไม่รู้ว่าทิศทางที่เราทำอยู่เนี่ยมันถูกต้องไหม ถ้าไม่มี guideline อะมันก็คงใช้เวลานานมากเลยค่ะนำมาใช้ต้องบอกว่าตอนเอ่อผู้เชี่ยวชาญแนะนำบอกว่าให้โฟกัสแบรนด์ เพราะว่าตอนนี้เรายังเป็นแบรนด์ใหม่ โฟกัสแบรนด์ก็คือให้เรา priority ว่าเราต้องต้องการอะไร อย่างเช่น เราต้องการให้คนรู้จัก เราจะต้องทำยังไง แล้วก็ต้องมองว่าเออเราจะต้องถ้าเราต้องการให้คนรู้จักเยอะแล้วผลิตภัณฑ์ของเราอะสามารถทำได้เร็วตอบทันโจทย์ไหม อันนั้นคือเป็นสิ่งที่เราต้องไปคิดแล้วก็มาทำต่อไปค่ะ บี ซี จี ถ้าถ้าในส่วน บี ซี จี คิดว่าจะเป็นความยั่งยืนแบบเอ่อสร้างความสดชื่น มีความสุขสดชื่น แล้วก็เป็นสิ่งผ่อนคลาย แล้วก็อย่างหนึ่งคืออาจจะเป็นในส่วนของ Zero Waste เพราะว่าจริงๆในส่วนของเลมอนของหนูอะค่ะ ใช้ตั้งแต่ผิวเลยในการทำไซรัปน้ำในส่วนผสม แล้วก็ในส่วนของตัวเนื้อเองต่อไปอาจจะมีพัฒนาเป็นในส่วนของลอยแก้ว หรือว่าเมนูอื่นๆ หรือแม้กระทั่งตัวผิวที่นำมาเชื่อมแล้วก็ไปทำขนมได้ค่ะ อันนี้ก็คือเรียกว่าใช้ทุกส่วนเลยลงตัวค่ะ ชวนทุกคนนะคะมาร่วมโครงการในการเข้าอบรม บี ซี จี จริงๆโอโครงการของกรมอะค่ะทุกทุกโครงการอะจริงๆถ้าเป็นไปได้อยากจะเข้าทุกโครงการเลย เพราะว่าเป็นโครงการที่ดีน่าสนใจ แล้วก็คิดว่าวิทยากรแต่ละคนรวมถึงเจ้าหน้าที่อะค่ะ ให้การดูแลและให้คำแนะนำอย่างดี มันไม่ใช่แค่การที่เราเข้าไปเรียนอย่างเดียว แต่ว่ามันเป็นการที่เขาอะให้อะไรกลับมาต่อธุรกิจเรา แล้วก็เรียกว่าต่อสังคมด้วยค่ะ ฝากร้าน Limon and Me ด้วยนะคะ ความเปรี้ยวหวานลงตัวก็คือไม่ใช่แค่เลมอนแต่ว่าคนขายก็เหมือนกันค่ะ <laughs>